สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มาถึงบทสรุป ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งชุดสรุป สาม ตัวบนนั้นก็มีสูตรต่างๆนะครับ ได้ลงไปในคลิปก่อนหน้านี้ทั้งหมดแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าหลักร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ สูตรที่สองเราได้ สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ สูตรที่เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ แล้วก็สูตรที่สี่คำนวณได้เลขหนึ่ง ซึ่งเป็นเลขคี่นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อ เป็นเลขคี่แอดมินขออนุญาตวงเลขคี่ไว้นะครับ ก็คือ สาม ห้า เจ็ด และ เก้า สูตรที่สองมี สาม มี ห้า นะครับ สูตรที่สามมี เจ็ด นะครับ มี หนึ่ง มี สาม นะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เลขที่ชนกันนะครับ มากที่สุดก็คือเลขสามนะครับ แอดมินจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่า เด่นหลักร้อยตัวที่หนึ่งก็คือเลขสาม x x นะครับ ตัวที่สองนอกจากสามแล้วนะครับ เลขเจ็ดชนสองสูตรนะครับ เลขห้าก็ชนสองสูตร เพราะฉะนั้น อันนี้คือตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นเด่นสุดเลยนะครับ ตัวรองก็คือเลขเจ็ด นะครับ และเลขห้า แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวรองนะครับ แอดมินจะใส่อย่างนี้นะครับ สรุปหลักร้อยนะครับ เด่นสุดสาม รองเจ็ดและห้านะครับ ในส่วนของหลักสิบ เรามาดูหลักสิบบ้างนะครับ หลักสิบสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรที่สองเราได้หก เก้า หนึ่ง สอง ห้า สูตรที่สามได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ และสูตรที่สี่คำนวณได้เลขสอง ซึ่งเป็นเลขคู่ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ เพราะนั้น หลักสิบเป็นเลขคู่ เราก็มาวงที่เลขคู่นะครับ สูตรที่หนึ่งมี ศูนย์ สอง และสี่ นะครับ สูตรที่สองมีหกนะครับ แล้วก็มีเลขสองนะครับ สูตรที่สามมีเลขสี่ มีหก มีแปดนะครับ เพราะฉะนั้นในสามสูตรนี้ตัวที่ชนกันมากที่สุดนะครับ จะสังเกตศูนย์นะครับ ไม่มีนะครับ สองชนกันสองสูตรนะครับ สี่ชนสองสูตร และก็หกชนสองสูตร และแปดนี่ชนเพียงแค่สูตรเดียวนะครับ แต่เป็นเลขคู่ เพราะนั้นก็ต้องเป็นตัวรองไปนะครับ เราจะได้หลักสิบนะครับ ตัวเด่นก็คือ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ และ หก เอ็กซ์ อันนี้คือตัวเด่นนะครับ ไปที่อย่างนี้ครับ ส่วนตัวรองก็คือ แปด เอ็กซ์ นะครับ แปด เอ็กซ์ ก็คือตัวรองนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูที่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยของเรานะครับสูตรที่หนึ่งเราได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับสูตรที่สองเราได้ สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สูตรที่สามเราได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับสูตรที่สี่คำนวณได้เลขห้าซึ่งเป็นเลขคี่เพราะฉะนั้นแอดมินคี่นะครับคือ เก้า หนึ่ง สาม นะครับสูตรที่สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สูตรที่สามก็คือ ห้า เจ็ด นะครับตอนนี้วิธีการดูว่าตัวไหนเด่นก็คือตัวที่ชนมากที่สุดนะครับจะสังเกตว่าหนึ่งชนสองสูตรเก้าชนสูตรเดียวนะครับสาม นะครับสามก็ชนสูตรเดียวห้า ห้านะครับแล้วก็เจ็ด เจ็ดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเด่นในหลักหน่วยนะครับก็คือ ห้า เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ อย่างนี้ก็จะชนมากที่สุดนะครับส่วน แล้วก็หนึ่งนะครับหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง อย่างนี้นะครับ อันนี้คือตัวเด่นนะครับตัวเด่นของเรา เพราะนั้นตัวนี้หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็ห้า สาม สามนี่ก็คือไม่เด่นก็ตัดทิ้งไปนะครับเก้าไม่ชนนะครับก็ตัดทิ้งไปอย่างนี้ครับก็จะได้ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่งนะครับ สรุปนะครับเด่นหลักร้อยของเราก็คือสาม เจ็ด ห้านะครับ ตัวเด่นสุดก็คือเลขสามหลักสิบนะครับก็คือสอง สี่ หกคือเด่นรองก็คือแปดนะครับหลักหน่วยก็คือห้า เจ็ด หนึ่งก็คือตัวเด่นนะครับรองไม่มีนะครับ สังเกตนะครับรองไม่มีเลยก็คือก็จะเด่นเท่าๆกันก็คือห้า เจ็ด และหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ นะครับชุดสิบหน่วยดูนะครับว่าจะได้เลขอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับ ครับเมื่อเราจับชุดสิบหน่วยบนนะครับเราจะได้ที่สอง ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด หนึ่งนะครับทั้งหมดก็สิบสองชุด นะครับสิบสองชุดนะครับสิบสองชุดเพราะฉะนั้นสิบสองชุดนี้นะครับ ในงวดก่อนนะครับในคลิปก่อนนะครับ เด่นสิบหน่วยบนคำนวณได้ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ตอนนี้สิบหน่วย มีห้า หก เจ็ด แปดเราจะมาดูในชุดนะครับจับคู่สิบหน่วยบนของเรานั้นมีเลขห้า หก เจ็ด แปดติดตรงจุดใดบ้างนะครับ ก็จะมีที่สอง ห้านะครับ สอง เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ด หก ห้า หก เจ็ด แปด ห้าและแปด เจ็ดแล้วก็แปด หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่โดนถูก ตัดทิ้งก็คือมีสอง หนึ่ง สี่ หนึ่งและหก หนึ่งนะครับก็ตอนนี้จะเหลือที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชุดนะครับ ทีนี้แอดมินก็มีวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ สูตรตัดหลักหน่วยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในสถิติกันก่อนนะครับ ว่าจะตัดเลขอะไรออกได้บ้างนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ แอดมินจะนำเสนอนะครับ ตรงที่เป็นหลักสิบนะครับ หลักหลักสิบล่างนะครับ จะไม่มาหน่วย บนในงวดถัดมานะครับ เช่น งวดก่อนหน้านู้นนะครับ เลขออกหนึ่งเก้านะครับ ที่เลขบนออกหกสองแปดนะครับ เลขล่างก็ออกหนึ่งเก้า เพราะนั้นเลข หนึ่งเก้าหนึ่งจะเป็นหลักสิบจะไม่มาหลักหน่วยบนนะครับ เพราะนั้นหนึ่งก็จะไม่มาก็จะเป็นเลขห้าอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ เลขหนึ่งจะไม่มาหน่วยบนของงวดถัดไปนะครับ ก็เลขเจ็ดก็ถูกไป อันนี้จะเป็นเลขเก้านะครับ เก้าก็ดับหน่วยบนงวดถัดมานะครับ สามก็จะดับหน่วยบนงวดถัดมา เจ็ดนะครับ ก็จะดับหน่วยบนของงวดถัดมานะครับ ทีนี้ หนึ่งเก้า เพราะนั้นเลขหนึ่งก็จะไม่มาในหลักหน่วยนะครับ จะไม่มาหลักหน่วยของงวดต่อมา เพราะนั้น เรามีเลขหนึ่งเป็นหลักหน่วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในส่วนนี้ ก็จะเหลือที่แปดหนึ่ง เพราะนั้น ก็จะถูกตัดออกไปอีกนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะนั้นเราก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อยู่เหลือที่แปดชุดนะครับ แล้วก็จะมี อีกสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นสูตรดับหลักสิบนะครับ ดับประจำหลักนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ งวดก่อนนะครับ จะย้อนให้ดูนะครับ อธิบายก็คือ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็จะไม่มาในหลักสิบของงวดต่อมานะครับ ซึ่ง อันนี้หกสองแปดนะครับ หลักร้อยคือเลขหกจะไม่มาหลักสิบนะครับ นะฮะจะเป็นเลขเก้า เพราะนั้นนี้ออกสามเก้าห้านะครับหกก็ไม่มานะครับในหลักสิบในงวดถัดมานะครับ หลักร้อยนี้เป็นสามนะครับ จะไม่มาหลักสิบนะครับ เห็นไหมครับสามอันนี้จะเป็นศูนย์อันนี้สามเป็นศูนย์นะครับ อันนี้หลักร้อยเป็นหกอันนี้ก็จะเป็นสามนะครับ อันนี้หลักร้อยเป็นห้านะครับ ก็จะไม่มาหลักหน่วยหลักร้อยของงวดต่อมานะครับ ก็คือเลขสอง เพราะนั้นในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ที่จะถึงก็คือหลักร้อยงวดที่ผ่านมาคือเลขสี่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไม่มาในหลักสิบของงวดต่อมานะครับ เพราะนั้นสี่ก็จะดับหลักสิบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีเลขสี่ หลักสิบของเราหรือไม่นะครับ ก็จะมีสี่ ห้านะครับ อันนี้ก็คือจะถูกตัดออกไปนะครับ ตอนนี้เราจะเหลือที่ สอง ห้า สอง เจ็ด หก ห้า หก เจ็ด แปด ห้า และ แปด เจ็ด นะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับในส่วนที่เหลือจะสังเกตเห็นว่าเลขที่ชิดติดกันนะครับเช่น หนึ่ง สองยกตัวอย่างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด ห้า หกอย่างนี้คือเลขพี่กับน้องนะครับซึ่งเลขพี่กับน้องเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มาด้วยกันนะครับในที่นี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีหก ห้าอยู่นะครับ แอดมินขออนุญาตนะครับ หก เจ็ดพี่กับน้องนะครับ แปด เจ็ดนะครับเลขที่ติดกันเป็นเลขต้องห้ามนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มานะครับในส่วนนี้เราจะเด่นนะครับเหลือแค่ สอง ห้า สอง เจ็ด แปด ห้านะครับเหลือแค่สามตัวเท่านั้น ซึ่งเลขสามตัวนี้เดี๋ยวจะมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ เมื่อเราได้ ชุด เด่นสิบหน่วยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า อาจจะมีแผงสามตัวบนนะครับเทียบสูตรนะครับดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ ขุมทรัพย์ ใช้ตลอดชีพเลยนะครับ ก็ อันนี้คือเป็นสูตรสำเร็จซึ่งทำไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ที่แอดมินได้ คำนวณสูตรใหม่ๆนะครับก็เป็นที่พึ่งพิงนะครับยามยากจริงๆนะครับในกรณีที่เราหาหลักร้อยไม่สำเร็จนะครับซึ่งมันก็จะเป็นสูตรที่ ตรงจริงๆนะครับในงวดก่อนนะครับที่ออกสองสองนะครับ สองสองนะครับ จะสังเกตว่าก็จะมีสี่ สอง สองตรงๆเลยนะครับทั้งหมดก็จะเป็นหกชุดแค่นั้นเองนะครับ ในงวดนี้นะครับถ้าเราคำนวณได้สองห้าก็คือเลขนี้นะครับมันก็จะมี ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า สี่ สอง ห้า ห้า สอง ห้า แปด สอง ห้า และ เก้า สอง ห้า นะครับตรงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นสองเจ็ดนะครับถ้าเป็นสองเจ็ดนะครับขออนุญาตเลื่อนนิดหนึ่งก็จะมี ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แบบนี้นะครับและอีกชุดหนึ่งก็คือแปดห้านะครับ แปดห้า ก็คือชุดนี้นะครับแปดห้าคือชุดนี้ก็จะมี ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด ห้า ห้า แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า นะครับ แปด แปด ห้า เก้า แปด ห้า อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาใส่นะสรุป นะครับสามชุดนะครับสามชุดชุดละหกตัวนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูนะครับ ครับ พอเราจับชุดนะครับ สองห้านะครับตามแผงขุมทรัพย์ใช้ตลอดชีวิตนะครับใช้ตลอดชีพเลยนะครับมันก็จะเป็นสูตรสำเร็จสำหรับหลักร้อยนะครับถ้าเราเด่นสองห้าเราจะได้ศูนย์ ส อง ห้า หนึ่ง สอง ห้า สี่ สอง ห้า ห้า สอง ห้า แปด สอง ห้า และ เก้า สอง ห้า นะครับ ดังตัวอย่างที่ ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ถ้าเราได้ สอง เจ็ด จะเป็น ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด และ เก้า สอง เจ็ด นะครับ ถ้าเราได้ แปด ห้า ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด ห้า ห้า แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า แปด แปด ห้า และก็ เก้า แปด ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้หลักร้อยนะครับ ถ้าจำได้หลักร้อยของเราเป็นเลขคี่นะครับ เพราะนั้นเราก็จะมาดูในส่วนของหลักร้อยที่เป็นเลขคี่นะครับ สมมุติที่ สอง ห้า หลักร้อยที่เป็นเลขคี่ก็คือเลขเก้านะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ และชุดนี้นะครับ ถ้าจะมา สอง ห้า นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง ห้า และ เก้า สอง ห้า นะครับ ถ้าจะมา สอง เจ็ด นะครับ หลักร้อยเป็นเลขคี่ก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด และก็ เก้า สอง เจ็ด นะครับ ส่วนถ้าจะมา แปด ห้า นะครับ หลักร้อยก็จะเป็น เจ็ด แปด ห้า และก็ เก้า แปด ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวที่เด่นนะครับ ตัวที่เด่น จะสังเกตว่า สาม เราไม่มีนะครับ ถ้าจะมาชุดนี้ก็คือ สาม ตกไปนะครับ ก็จะมาเด่นที่ เจ็ด นะครับ เด่นที่เลข เจ็ด แล้วก็เลข ห้า เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้นะครับ หลักร้อยที่ชนนะครับ ตามสูตรถ้ามีนะครับ ถ้ามีก็จะมีที่เลข เจ็ด นะครับ เจ็ด แปด ห้า ก็คือตัวนี้นะครับ ห้า สอง เจ็ด แล้วก็ ห้า สอง ห้า นะครับ ก็จะเป็นตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นตัวรองไปนะครับ ทีนี้แอดมินก็ไม่อยากที่จะตัดไปมากกว่านี้นะครับ ก็เลือกตัวที่ใช่นะครับ ตัวที่ชอบนะครับ ตามนี้นะครับ ก็สรุปนะครับ งวดประจำวันที่นะครับ หนึ่ง เมษายนนะครับ ชุด สาม ตัวบนนะครับ ก็จะมีตัวที่เด่นก็คือ ห้า สอง ห้า ห้า สอง เจ็ด นะครับ แล้วก็ เจ็ด แปด ห้า นะครับ ส่วนตัวที่ขีดไว้โดยที่ไม่วงปากกาแดงนั้นก็คือเป็นตัวรองนะครับ คือ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า เก้า สอง เจ็ด และก็ เก้า แปด ห้า นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ส่วน สอง ตัวบนนั้นจะเป็น สอง ห้า สอง เจ็ด และ แปด ห้า นะครับ ถ้าถูกใจในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินหนึ่งด้วยนะครับ ก็สุดท้ายสุดท้ายจริงๆนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะ จงโชคดีนะครับ ร่ำรวยเงินทองเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ แอดมินผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครทราบว่าเลข นะครับลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกอะไรนะครับ สิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่คำนวณมานั่นก็คือ เป็นการคำนวณด้วยสถิตินะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผิดถูกต้องขออภัยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ